ครับมื้อนี้พ้อกันวันที่ 12 กันยานะครับมื้อนี้พาเขามาเบิง กอพันธุ์บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์9นะครับ เราปลูกเป็นแม่พันธุ์ ซีก่อนะครับ เกือบ2 ปีนะครับ ประมาณ 1 ปีกับอีก 8 เดือนนะครับ หน่อค่อนข้างสวยนะครับ กอนี้เราใช้เทคนิคการ ขยายพันธุ์เป็นกิ่งตอนนะครับ ลักษณะกิ่ง ที่พร้อมตอนนะครับ เมื่อวานเฮาแต่งออกนะครับ ลำแก่ ตัดแต่งไป 3-4 ลำนะครับ กอนี้เมื่อวานนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือเฮาเตรียมการที่จะตอนนะครับ กิ่งที่พร้อมจะตอนก็ประมาณนี้นะครับ ลำนี้ก็จะได้ 1 2 3นะครับ 4ได้ถึง4นะครับ หรือ5นะครับ บางกิ่ง มีรากอากาศออกนะครับ การตอนก็ง่ายขึ้นนะครับ การออกรากก็จะง่ายขึ้นนะครับ ก็ปีนี้เรามีแผนขยายเป็นกิ่งตอนนะครับ ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ เกือบ200กิ่งนะครับ จาก แม่พันธุ์4กอนะครับ ก็มี ขุดล้อมบ้างนะครับ ก็ประมาณ10นะครับ เมื่อวานก็ขุดล้อมไป7หรือ8นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่หลักๆก็คือ นี่ครับ คุณสมบัติกิ่งที่พร้อมจะ เป็นกิ่งแม่พันธุ์หรือตอนได้ง่ายนะครับ ก็มีรากอากาศออกในลักษณะนี้นะครับ ก็จะได้ รากออกได้ง่ายนะครับ หนึ่งลำก็จะ ได้ประมาณ 3-4 นะครับ ตัวนี้ก็ใช่นะครับ มีราก อากาศออกในลักษณะนี้นะครับ การตอนก็จะง่ายนะครับ ก็ น่าจะ20 20นะครับ 20ได้ประมาณ60นะครับ60กิ่งตอนสำหรับ รุ่นนี้นะครับ ก็พอดีเฮาใส่เป็น โรงแปลงของเฮาเองนะครับ ในช่วง ฤดูแล้งนะครับ ขยายพันธุ์